สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสิวนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสิวเอาแอคเนเคลียร์ไปทาก่อน ทาก่อนล้างหน้า 5 นาทีแล้วเช็ดออกนะคะสิวผดสิวผื่นเม็ดเล็กมันจะหลุดออกนะคะ หลังจากนั้นล้างหน้าต่อด้วยโฟมค่ะ ล้างหน้าต่อด้วยโฟม ลดความมันลดการเกิดสิวนะคะ และที่สำคัญต้องบำรุงผิวให้แข็งแรงด้วยอะโลเวราเข้มข้นบวกกับวิตามินอีเข้มข้นจะช่วยลดรอยดำรอยแดงนะคะ และทำให้ผิวของเราแข็งแรง และผิวของเราแข็งแรงเราก็จะมีปัญหาน้อยลง และก็ต้องทาครีมกันแดดไม่ว่าจะกลางวันและกลางคืน หรืออยู่ในร่มก็ต้องทาเพราะมีรังสี UV ทุกที่เลยนะคะ การทาครีมกันแดดตอนเช้าไม่เพียงพอที่จะปกป้องผิวตลอดทั้งวัน ต้องพ่นสเปรย์น้ำแร่กันแดดเพิ่มด้วยทุกๆ 2 ชั่วโมง มันจะสามารถปกป้องไม่ให้เราเกิดริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำได้ หรือถ้าใครยังหน้าคล้ำหน้าหมองอยู่มีปัญหาฝ้ากระบอกว่าใช้ครีมอะไรก็ไม่ดีขึ้น ก็ต้องมาดูว่าเราทาครีมกันแดดถึงหรือเปล่า การทาครีมกันแดดต้องทาสองข้อในมือและพ่นเพิ่มทุก 2 ชั่วโมง แบบนี้ถึงจะสามารถปกป้องไม่ให้เกิดริ้วรอยและฝ้ากระจุดด่างดำได้ แต่ถ้าใครทาไม่ถึงก็แสดงว่าต้องทาเพิ่มนะคะ แล้วจะอย่ามาบ่นว่าทำไมหน้ายังหมองคล้ำอยู่ทำไมหน้ายังเป็นฝ้ากระอยู่ก็แสดงว่าทาครีมกันแดดไม่ถึงนะคะ เราต้องทาแบบถูกที่ถึงหน้าเราถึงจะใสไร้สิวฝ้ากระจุดด่างดำโอเค